ถือโอกาสบรรเทิงเริงบอลได้หน่อยครับวันนี้มา The Pillars นะครับก็ ถ้าใครตามช่องบอบูนะครับ วันนี้เขามีจัด นัดอำลารุด ฟาน นิสเตลรอยนะครับที่จะคุมนัดสุดท้าย แมนยูพบเลสเตอร์นะครับ อามก็ไม่เคยมานะเพราะว่ามันดึก แล้วก็ ตอนนี้บัตร จองทัน ลงเมเจอร์รัชโยธินนะครับทางออก4คนในนี้เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวอาร์มไปรับโต๊ะก่อน แล้วเดี๋ยวเขาว่ากันเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดู อาร์มรับ wristband เข้ามานั่งในร้านแล้ว ตอนนี้พี่บอบูกับเจ๊ดำยังไม่มานะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึงแล้วก็ คลิปนี้คงไม่ได้ยาวมากนะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนเขาพากบอลเดี๋ยวให้ดูในร้านนิดนึง
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind.
มากที่สุด
พี่บอบูกับน้าแมวขึ้น
นะฮะ
อะไรแบบนี้
อะไรแบบเนี้ยนะแต่วันนี้ต้องดูเวลากันนิดนึง
ครับ
นะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เชิญบอบูและติ่งแมวเพชร
เมื่อกี้คุยข้างในวันนี้ถ้าทะลึ่งแพ้เลสเตอร์อีกเนี่ยนัดหน้าต้องเจอเซาท์แฮมป์ตันนะถึงจะจัดอ่ะ
ไม่เอา เอ๊ะ
เนี่ย
เสมอก็น่าเกลียดแล้ว
ที่นี่ที่แพ้เกือบทุกนัดเลยนะ
เสมอก็น่าเกลียดแล้ว
คือพี่จอมพูดแต่ week นู้น week นู้น week นู้นแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาแมตช์นี้เจอพวกเซาท์แฮมป์ตันเจอเลสเตอร์เจออะไรมาบ้างไหมอย่างเงี้ย
นะครับ ไม่วันนี้ มันถือว่าเป็นแมตช์ที่ว่ามีความหมายนิดนึง
ใช่วันนี้ไหม
เพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายที่รุด ฟาน นิสเตลรอย จะคุมทีมนะฮะสถิติ3นัดที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่ามันก็ถือว่าดีชนะ 2เสมอ 1ยิงได้8ประตู
ครับ เยอะ
เล่นเกมรุกมากขึ้น และเลสเตอร์เนี่ยเจอมาแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน
5-2
ถล่มเข้ามาแต่วันนี้เขาส่งสำรองลงนะ
ใช่ อ๋อหมายถึงเขาหรือเราเขาก็ส่งสำรอง
เขาส่งสำรองลง
แล้ววันนี้เลสเตอร์ไม่มีตัวแสบอย่างเจมี่วาร์ดี้ด้วย
ไม่มีวาดี้
เอาไปไหนแล้วพี่ไปไหนอะ
น่าจะไม่ฟิตนะ
ไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
ตัวสำรองก็ไม่มีชื่อ นี่จะส่งทีมแมนยู
ไปเลยวันนี้ไม่เล่นนานนะ
ครับ
นะจริงๆเนี่ยวันนี้มีเจ๊ดำตอนนี้เจ๊ดำเดินทางมาอยู่
คือยังไงวันนี้เป็นพิเศษวันนี้หลักๆก็ในส่วนของมีพี่จออูนะมีนัตติมาเพชรแล้วก็มีเจ๊ดำ เจ๊ดำแฟนแมนยูนะ
เด็กผี
เด็กผี
เดินทางอยู่ขอเสียงเด็กผีหน่อยแล้ว ดังหน่อยดังหน่อย ทำใจไว้นะ
คือพี่จอไม่เห็นผมชื่นชมลูกค้าแล้วก็ผู้ชมของเดอะพิลล่าถ้าจัดอีเวนท์ที่เป็นแคมเปญของแมนยูยังไงก็เต็มยังไงก็ติดดูดิ
สู้พวกพี่ๆก็ไม่ได้
ใช่ น่ารัก
ถ้าวันนี้
ขอบคุณด้วยนะครับพี่ๆคือติดตามรู้เลยว่าติดตามเดอะพิลล่าอยู่ตลอด
วันนี้อาจจะมีพวกพี่ๆแอบมาดูเราก็ได้
ใช่ครับ
ถามเลย
มีแฟนลิเวอร์พูลแทรกอยู่นี้ไหมคะเนี่ย
น่าจะน้อยอ่ะดูเลยมีแต่ผู้จัดการร้านอ่ะผู้จัดการร้านอ่ะ
มีไหมฮะ โน่น
มีไหม
โต๊ะกลางก็ชูมือมา
เฮ้ยชูได้โอ้ยชูได้ชูได้ชูได้
ไม่ต้องผมไม่เอาหรอก ไหนใครเป็นเด็กหงบ้าง ขอเสียงหน่อย
มีไหม ต้องมีนู่นพี่ก็สวยนู่น
พี่อยากรู้ว่าใครเป็นเด็กหงพี่ต้องให้เลสเตอร์ยิงอ่ะเดี๋ยวก็รู้
อย่าให้ยิงเลยอย่าให้ยิงเลย
ตอนเหรอ
นะ
ผมขอแจ้งกติกานิดนึงได้ไหม สิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมซื้อตั๋วเข้าที่ฟอร์ดมาวันนี้250ใช่ไหม
ครับ
คุณเก็บ wristband คุณไว้เพราะว่า250เนี่ยขอบคุณฮนุมานด้วยเขา แถมเบียร์ให้2ขวดใช่ไหมเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเราเอา wristband เนี่ยมาจับรางวัลผมบอกเลยวันนี้คนวันนี้ไม่หนาแน่นมากกำลังดีจับ4รางวัลครับมีอะไรบ้างวันนี้จับแจกเสื้อฟุตบอลเสื้อเชียร์จากอาลีฟุตบอลคอนเซ็ปต์สโตร์1รางวัลและแจ็คดาเนียลอีก3รางวัลโอ้โหนี่แจก4หัวใจปั้มนะ
ครับ
สรุปนะคุณ
แมนยูกับเลสเตอร์
ค่ะ
ขอกำลังใจคุณเจมี่นิดนึงนะวันนี้
ก็ขอส่งกำลังใจแบบหนักๆเลยให้กับแฟนแมนยูเราคือเพื่อนกันเราคือเพื่อนรักเพราะฉะนั้นเพื่อนรักวันนี้อย่างต่ำมี2
อุ้ย
เม็ด
เนี่ยพวกเราพูดมา3คนไม่ อะไรอ่ะ ไปยอมอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
อ๋อหรือว่า
นะ
เฮียคะ
อะไรวะเนี่ย
ถ้าแมน ไม่เป็นไรคะ
ไม่ได้เป็นไรมันร้อนหนาว
พี่เป็นคนจังไรอะไรเนี่ย ไม่รู้เนี่ย
ไม่สู้คนนี้ค่ะ
ผมฝากไว้นี้โปรโมชั่นของหนุมานเบียร์เนี่ย5ขวดโอ้5ขวด
เอ้า ค่ะ
419 บาทฝากไว้ด้วยเพราะว่าซื้อตั๋วเข้ามา210เนี่ยได้แถม2แล้ว
อืม อืม
ถ้าใครสั่งเพิ่มเนี่ยก็5ขวดมีลาเกอร์แล้วก็ black beer นะครับและที่สำคัญถ้าบอลคู่แมนยูจบเนี่ยกับเลสเตอร์จบเนี่ยมันมีต่อเชลซีเจออาร์เซนอลดื่มกินชมได้ต่อ
อืม ค่ะ
นี่พี่ขออะไรอย่างได้ไหม
ปกติถูกไหม
ได้ค่ะ
น้าแมว
ครับ
ขออาร์เซนอลชนะก่อนได้ไหม
เฮีย
อาร์เซนอลไม่ตอนนี้ไม่มีที่พึ่งอะไรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้องพึ่งอาร์เซนอลแล้วเหรอ
ไม่มีที่พึ่งแล้วแมนซิตี้พึ่งไม่ได้แล้ว
วันนี้โอ กาสกลับมาน่าจะดี
แมนซิตี้พึ่งไม่ได้
เอาแล้ว
แต่ว่าเชลซีอาจจะไม่มีโคพาเมอร์
ยอมเถอะเพื่อความสงบสุขของชาวโลก
พี่เชื่อผม แมนซีพึ่งไม่ได้มันก็ไปพึ่งพวกเนี้ยพึ่ง
คืออย่างนี้นะ
พวกพึ่งนมอะไรนะ
เดี๋ยวฟังเขาก่อนดิฟังเขาก่อน
พึ่งเอาเลย
คืออย่างนี้เฮียตอนแรกอ่ะคือแบบเอ๊ะถ้าเฮียบอกวันนี้จะลังเลแต่เมื่อคืนอ่ะสองกระพล
ครับพี่ป๋อง
เขาวิดีโอคอลหาหนูตอนแรกเขาพิมพ์มาก่อนว่าเฮ้ยนี่เว้ยเราก็แบบเฮ้ยมีเรื่องงานหรือเปล่า
ฮะ
วิดีโอคอล
วิดีโอคอลมาหาเจอรี่
พอรับสายปุ๊บ ขอหน่อยเถอะมึง แล้วเสียงประมาณแบบ
เดี๋ยวก่อนเขาขออะไร
ก็เลยพ่อขออะไร
เขา ขออะไรเขาขออะไร
ขอแต้มหรือเปล่าขอดูนมหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
ขอแต้มขอแต้ม
ถามจริง
แล้วคราวนี้เรา
เดี๋ยวก่อนเขาขอดูนมจริงเหรอ
ก็แบบว่าถ้าให้ดูพรุ่งนี้แพ้นะมึงแลกปะล่ะพ่อก็บอกว่าเออแพ้ ถ้าเล่นให้ดูก่อน
อ๋อสรุป
ไม่ไหวแล้ว
พี่ป๋องโทรมาขอกะให้อาร์เซนอลชนะ
ใช่
เจอรี่อัดฉีดยอม
โดยการให้ดูนมหน่อย
ดูนม
ค่ะ
แล้วก็
ไอ้วันไหนเดี๋ยวเตะกันสเปอร์พี่
แกก็หื่นเหมือนกันนะกระป๋อง
ไอ้นี่ด้วยนะ
ขอไลน์หน่อย
ขอคอลด้วยนะ
แล้วยอมเหรอ
แล้วติดเขา
อยากเห็นเชียร์
ไปกับเขาด้วย
เดี๋ยวแบ่งให้จอมดูด้วย
แล้ว ให้เขาดูด้วย
ไม่ก็คือแบบเอาไปเซี่ยวๆนึงคือแค่นั้นพอเลย
อ๋อ ให้เขาดูนิด
เพราะว่าคนอย่างนั้นอ่ะ
ๆ
แค่นิดเดียวอ่ะไปแล้ว
แล้วเขาดูแล้วไงเขาโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยป่ะ
ชอบอ่ะ ไม่
เขาอยู่
คือคนอย่างพ่อป๋องนี่
อะไร
ไม่หมายถึงว่านิดเดียวไปแล้วเหรอ
ใช่เขาอยู่กับในงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนเขา
เออ
แล้วเขาก็แบบว่าโอ้
เออ
ไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้เลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ
เด็กอยู่เยอะไม่กล้าเล่นอ่ะเนี่ยน้องๆเยาวชนก็มา
หน้าเวที
คู่กลาง มานูเอล อูกาเต้กับกาเซมิโร่โดยมีบรูโน่แฟร์นันด์นะครับเป็นหมายเลข10หน้า3ตัวทางขวาเป็นอามัดดิยาโล
เริ่มนะครับแต่นะเจ๊ดำยังไม่มานะครับอันนี้น้าแมวกับ
ทางซ้ายนะครับเป็นมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้า
เชอรี่สามโคก
ลาสมุสฮอยลุนนะครับวันนี้อเลฮันโดกานาโชไม่ได้ลงขอเสียงปรบมือที่มาเลยแล้ว
พี่บออยู่ไหนวะ
นัดสุดท้ายแล้วไม่รู้อยู่ต่อเปล่า เรายังไม่รู้นะครับว่า รุด ฟาน นิสเตลรอยวันนี้จะได้อยู่ต่อหรือเปล่าในฐานะ ของสตาฟโค้ชกุนซือคนใหม่นะครับ รูเบน อาโมริมจะมาวันที่ 11 นี้นะครับจะเดินทางมา ตอนนี้หมดภารกิจที่สปอร์ติ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แมนยูจะบุกจาก ซ้ายไปขวานะครับ
Three matches to start off this Sunday, all the goals.
ยังมีลุ้นนะยังพอมีลุ้นติด top four นะฮะแม้ว่า
The goalkeeper
เจ็ดเค
ผ่านคำหนึ่งนะเหนื่อยไหม
โอ้โหบรูโน่ฮะยิงอย่างสวย ดูนะครับตอกส้นนะฮะอามาดิเยโร่ยิงจากริมเขตโทษ แมนยูขึ้นนำ1-0คร ขอเสียงแบบนี้นะครับอีกรอบหนึงครับ โอ้โหโอกาสหนึ่งครั้งแรกเลยนะแมว
ลูกนี้ว้าวฟ้าเป็นบางโกพี่
Didn't score surely.
บูโน่ส่งโคตรเจ๋งเลย
Fantastic running passing.
ดูอีกทีนึงจังหวะออกไปทางซ้าย
Wide.
แล้วคืน มาตรงนี้ที่เปิดแล้วมุงโอ้โห
What a save as well.
โอ้ย
กระดอนพื้นแล้วก็ฉลับทางคริสเตนเซ่นเข้าไป เป็น
Sometimes you try and keep the ball, but
มันจะเป็น assist ของบังมัด
when you're in that position,
นะ
โอ้ยใช่
โอ้ย ฉลับแต่ว่าตรงกรอบถือว่าเป็นประตู
ถือเป็นประตูนะ
โอ้บังมัดเปิดสวยมากนะแล้วบูโน่ตรงนั้นเนี่ยโดนต้นขาก่อน
โดนโคตรตาอ่ะ
ใช่ไม่โดนหัวพี่จอมโดนต้นขาพี่จอมดูดิโดนต้นขาเนี่ยต้นขาเลยแล้วก็กระแทกใส่คริสเตนเซ่นเข้าไป ไม่รู้ช่วงนี้ได้ประตูแบบไหนเอาหมดนี่เลยโดนต้นขาบวกด้วย
ชี้หำ
ไม่ใช่โดนน่องต้นขา
Decisive touch there
ชี้ครับ เดี๋ยวดูว่าให้เครดิตใครนะ
แต่พี่ว่าน่าจะเป็นไอ้คริสเตนเซ่น
น่าจะเป็น own goal เนาะ
น่าจะเป็น own goal ดีกว่า
โอเคเอา2-0แล้วจ้า
ขอเสียงเด็กผีดังๆหน่อยแล้ว เปลี่ยนดูสเปอร์เปลี่ยนดูสเปอร์ดีกว่า
เฮ้ยเอา 3-0ก่อน3-0ก่อน
เปลี่ยนดูสเปอร์ดีกว่า
คนล้มนะภาพนี้รอไปสักแป๊บนึง ผมจะกลับมาได้
น้ำแมวเชิญนิดนึงน้ำแมวเชิญนิดนึง
เราเป็นรอบมาจากบอลเจ็ดสีบอลเจ็ดสี
ครับผมแมนยูยิงเข้าบรูโน่ตุ้มตะไคร้
东方上岗，วินิเวตุ东方冲当场，跟住苏东大卫大卫呀苏头
วันนี้จบพักครึ่งนะครับ
แมว
จำ
มี
ทำตัวอย่างให้ดูหน่อย
บนเวที
เอาแมวลอง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวอันนี้ผมอยากรู้จริงมันยุคแล้วมันยุคแล้วอ่ะพี่ผมถามจริงด้วยความเคารพ ใครมีเพวันไม่เพทูสีดำตัดไปเพวันใครมีบ้างใครซื้อเพวันบ้าง
สีเทาอ่ะ
สีเทาอันใหญ่แล้วก็อันเล็ก
มีหมด
ผมชูให้ผมชื่นใจหน่อยผมจะรู้ว่าผมภาพในบอลเจ็ดสีนี่มันใครซื้อเพวันไหมครับใครมีเพวันบ้าง ที่มีโอ้โหมีเยอะนะแล้วพี่ที่เล่น
ไม่มีตังค์
ผมไม่แน่ใจไอ้ที่ผมพากไปเนี่ยมันเป็นภาคไหนวินิสามหรือวินิสี่
โอ้ตั้งแต่เป็นเจลีกอ่ะ
สามไหม ที่มันเป็นไอ้ทีมชาติญี่ปุ่นใส่เป็นไฟใส่
นี่เขารู้
วินิสามไหมพี่ผมมากผมจำไม่ได้
พี่เชิญหน่อย
เลย
พี่เชิญหน่อยพี่เชิญหน่อยเชิญเลยมา
L1 X1 ถูก
เชิญหน่อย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 
พี่เชิญหน่อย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 พี่เชิญเลยเชิญเลย
เดี๋ยวผมแจกเบียร์ผมแจกเบียร์ผมแจกเบียร์
เบียร์
อะไรนะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ทำตัวอย่างให้พี่ดูอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวพี่ก็ทำ
จริงไม่ต้องมีหรอกเอาให้ มันโอเค เวลาที่เราเปิดเนี่ยพี่คนมีเพวันจะรู้เลย
อันนี้กิจกรรมบนเวทีตอนพักครึ่งนะครับ
ตึ้งเนี่ย มันจะขึ้นว่าอะไรโซนี่มาก่อนนะ PlayStation โคนามิอะไรต่างๆโดตุสก
เบรก แมวดูเนี่ยปล่อยถึงญี่ปุ่นเลย
ยูนิโกะไม่เคยทิ้งเลยว่า
มาเหมือน
การกลับไปหาทาเคชิในคราวนี้
ไปเหมือนซะแล้ว
จะทำให้สังคมสว่างของทั้งคู่นั้นเปล่งปลั่งขึ้นอีกครั้ง อันนี้ได้เนาะ เดี๋ยวนี้หาดูยากที่หายเลยหนังแบบนี้ คลาสสิก
ภาคไทยด้วย
ได้
ไอ้นี้ส่งแผ่นเลย
สุดขอแบบนิดนึงพี่เดี๋ยวจะมีน้องๆเก็บ wristband นะครับ ตอนนี้เขาเก็บพักครึ่งเดี๋ยวจบคู่นี้เขาแจกแจ็คไดเนียลก่อนหนึ่งแล้วพักครึ่งของคู่ที่สองอ่ะอาร์เซนอลกับเชลซีแจกแจ็คอีกหนึ่งแล้วพอจบเป็นอาร์เซนอลคือผมพี่จะพากันต่อใช่ไหม แล้วพอจบอาร์เซนอลกับเชลซีก็แจกเสื้อกับแจ็คไดเนียลหนึ่งคือแจกสี่อ่ะ
เดี๋ยวคุยพี่เขานิดนึงพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผม
พี่เบน
พี่เบน
เชียร์แมนยูมานานยังครับ
ครับผม
เชียร์แมนยูมานานยังครับ
ประมาณตั้งแต่ปีประมาณ97
ตั้งแต่ปี97อยู่ในยุครุ่งเรือง
ยุคผม
ยุครุ่งเรืองวันนี้นะครับขอบคุณพี่เบนมากอุตส่าห์มาเชียร์แมนยูด้วยกันมั่นใจยังตอนนี้2-0แล้ว
อุ่นนะ
คิดว่าชนะนะเดี๋ยววันหลังผมไม่เอาแล้วนะบิ๊กแมตช์อ่ะเอาแบบนี้
ครับผม
เอาแบบนี้ดีกว่าสบายใจดี
ไม่
เอามีคำถามมีคำถาม
มีคำถาม
ว่าเอา
แล้วแมวผมถามพ่อนะ เมียทนายเอา
ถามว่าอะไรนะ
อ๋อ ชอบไหมสไตล์นั้น
เมียเอานะ
เอานะ
รู้กับใจเลยเนี่ย
นี่ถามอย่างนี้ใครก็เอา ถามอย่างนี้ใครก็เอา
น้าแมวก็ตอบว่าเอาสิ
แฟนมันแพ้เว้ย แฟนมันแพ้เว้ย
ผมดูตลอด
แพ้
แก้
หน้าเหี้ยแบบนี้ต้องเยอะกูยังเอา
ใช่ครับผมขนาดเจ๊อ้อยน้าแมวยังเอาเลย เฮ้ยคุณไม่ธรรมดา
ทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาตรงท้าย
เอาเดี๋ยวไม่ได้ให้เขาลองดู
เอาตรงลงก่อน อันนั้นเอ๊ะ
เอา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 
เอาทุกได้ วันนี้ผมแค่จำไม่ได้
ไม่เป็นไรก็มั่วไป
ขออีกรอบได้ไหมพี่ เอาที่เลยโต๊ะทุกสกอร์ โต๊ะอันนี้ไม่ใช่หนังเอ็กซ์ที่พี่ดูนะอันนี้เป็นเกมโต๊ะทุกสกอร์ดูสกอร์วินนิ่งกิโลเวนวินนิ่งกิโลเวน ชิ โดยโชโนชอโยโชโนชาชาเวลาโดนเสียบขึ้นโจโช สู เวลาบอลออกยอย เวลายิงเข้า ซื้อโช สู้โท
เออขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ทางร้านให้เบียร์สองขวด
ได้สองขวด
ทางให้เบียร์สองขวดให้
โอเค
จากพี่จอมเดี๋ยวขอบคุณนะคะ
เบียร์สองขวด
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
คุณแก
ขอบคุณจ้าพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้เขาอุตส่าห์มาร่วมสนุกด้วย นะครับ
เนี่ยเจ๊ดำเนี่ยไม่ธรรมดานะผมไม่รู้เขาเป็นเพื่อนกับ พระเอกดังระดับ100 ล้านเขาเป็นเพื่อนกับพี่ซันนี่
อ๋อ
จริงไหมเราถามเจ๊ดำจริงป่ะ เขาเป็นเพื่อนพี่ซันนี่ขโมยไปทางโน้น
ซันนี่ยูโฟเป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่
อะไรเลยซันนี่โฟ
3 ประตูนะยูไนเต็ดได้จากบรูโน่ ฟาร์นันด์นาที 17 แล้วก็เป็น own goal ของวิกตอร์คริสเตนเซนนาที 38 ปิดท้ายลูกยิงสุดสวยของอาเลโดกานาโชนาที 82ยูไนเต็ด 3 เลสเตอร์ 0เป็น3คะแนนสำคัญ
เดี๋ยวขอทางร้านเปิด sound นิดนึงขอเปิด sound นิดนึงดู
happy วันนี้
ขอทางร้านเปิด sound ก่อนเปิด sound ก่อนเผื่อมีอะไรดีๆ
happy สมใจพี่จอมสักที
The Villa score the opener. Isak Joelinton and Barnes
แล้วไปนิวคาสเซิลกันนะ
for Newcastle.
นิวคาสเซิลนะครับ
Newcastle 3.
ก็
สเปอร์นะสเปอร์
Playing in North London
ไม่เอา
นิวคาสเซิลก็ชนะน็อตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-0
สเปอร์นะ ไม่หมดเวลา
เดี๋ยวไม่จบเขาเวลา8 ชั่วโมง
8 นาที
ให้แล้ว อ่ะ ก็ถือว่า
จบเกมนะครับแมนยูชนะ 3-0
แคมเปญหลักนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะของ LeicesterCity ไปได้3-0นะครับเป็นคู่ถือว่าเป็นคู่เร็ววันนี้เดอะพิลล่าก็เลยเดี๋ยวมีจัดอีกหนึ่งคู่เปิด1 ทุ่มนั่นหมายความว่าคุณลูกค้าวันนี้เพิ่งจะ5 ทุ่มเองเพิ่งจะ5 ทุ่มนะครับก็สบายๆเดี๋ยวเราจะ มีอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเชลซีเจอกับ อาร์เซนอลเจอกับเชลซีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจับรางวัลก่อนเดี๋ยวผมฝากไว้หน่อยสามารถที่จะ สั่งต่อได้ดื่มกินได้ต่อนะครับฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับของหนุมาน Presented by Live PremierLeague ครับ Live คู่แมตช์นะครับ Presented by หนุมานเบียร์นะครับ5 ขวด 419 บาทมีทั้งลาเกอร์เบียร์แล้วก็ black beer นะครับ5 ขวด 419 บาทนั่นเองนะฮะแล้วก็ wristband นี่มาแล้ว wristband ที่ลูกค้าเนี่ยซื้อตั๋วเข้ามาออเดอร์เสร็จนะครับ250 บาทนี่อยู่ในนี้หมดเลยมีใครยังไม่ได้ส่ง wristband ไหมครับ เพื่อให้กัน แกะได้เลยไม่ต้องซีเรียสครับแกะเลยแกะเลยเขียนชื่อเบอร์โทรแล้วก็ชื่อครับ
เฮ้ย เชลซีกับอาร์เซนอลมีทีมไหนช่วยเราได้บ้างวะ
ต้องอาร์เซนอลแหละ
อาร์เซนอลนะ
เดี๋ยวทำไมอาร์เซนอลล่ะ
แต่เขาชนะเขายังตาม7 แต้มไป
ในเมื่อ อาร์เซนอลกับเชลซีตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่ 18มันจะเพราะฉะนั้นเชียร์จะเชียร์อาร์เซนอลทำไม
เชลซีมาแล้วอ่ะ
ใครก็ได้พี่จอมใครก็ได้
ใครก็ได้
ใช่ เชอรี่ก็ได้แล้วเนี่ยกูเอาหมดแหละเชอรี่ก็ได้
ใคร
ก็เจ๊ดำบอกใครก็ได้ไง เอาใช่ อ้าวคุณลูกค้าผมย้ำอีกทีนะฮะเพื่อไม่ให้กรรมการเสียสิทธิ์เราจะจัดการแจกทั้งหมด4รางวัลนะครับ
เราก็ไม่อยากจะไป เขาเรียกอะไรไปโปรเขามากเพราะว่ามันเป็นบอลลีกของพวกเขา
คือมาตรฐานก็คนละระดับคนละเลเวลกับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือ รอดูว่าจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งไปออกตัวแรงเพราะออกตัวแรงเดี๋ยวเจ็บอีก
แล้วคนที่เจ็บอ่ะไม่ใช่พวกพี่หรอกนี่
กูนี่ไงครับ
จะได้เจ็บทุกที
เฮียคะวันนี้มีอะไรจะฝากถึงกานาโชไหมคะ
วันนี้โอเค
เล่นกับเพื่อนไม่ได้เรื่องแต่จบลงได้โอเค
จริงๆนัดที่แล้วอ่ะใช่ไหมก็โดนตำหนิเยอะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆแบบมองแบบโดยละเอียดเขาเล่นเป็นทีมมากขึ้น เขาพยายามเล่นเป็นทีมมากขึ้นคือไม่ใช่ไม่ปรับอะไรเลยเพียงแต่ว่าพอเขาเล่นเป็นทีมแล้วผลงานส่วนตัวอาจจะไม่ดีก็ต้องให้โอกาสเขาไปผมจะมองว่าเราไปได้ ยังไปต่อได้ นะ
จับไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอาร์เซนอลเชลซีแจกรางวัลก่อน
เบียร์อยู่นะ
ข้ามสายเลย นี่มันทำดีเลย
โอ้ขอบคุณมาก
เพื่อมาหาพี่จอมเลยนะโอ้โห ถ่ายรูปพี่จอมยัง
เอาเดี๋ยวเรียกมาเลย
มาถ่ายรูปพี่จอมมาเลยนะไหนคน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 ไหน
ไอ้ที่เลยเดี๋ยวส่งที่กลับบ้านด้วยส่งมาบ้านด้วย
ได้
โอ้มาจากกระบี่นะ
กระบี่
โอ้โหขออนุญาตนะผู้ชมให้เขาหน่อยเขามาจากไกลขึ้นมาพูดนี้นะ
โทรศัพท์เลย
โอ้นี่มา
พี่จอม
เป็นเด็กผีครับพี่ เชียร์มาได้ไหมฮะ เชียร์มาแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง สะใจมากนะ พี่ผมถามพี่ตรงเลยพี่เป็นกระบี่ใช่ไหม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มาจากกระบี่เลยนะที่กระบี่นี่มีบอลดูเหรอ ที่กระบี่มีบอลดูแต่อยากมาดูที่นี่ไง
แฟนตัวยงพี่จอมไงแฟนตัวยงพี่จอม แฟนตัวยง
เขามาดูนะไง
ใช่
ดูนะ
อุ้ยทองเส้นใหญ่ซื้อจากร้านเจ๊ตั๊กไปเลย ใช่โอเคโอเคขอบคุณนะ ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่มงคลเพื่อนด้วยโอ้โห ซัดแจ็คแดเนียลแล้วขวดเลย
มงคลแอนด์เฟรนได้แล้ว
ได้แล้ว สมัยแล้วก็อยู่ต่อด้วยว่ะ
เหลืออะไรเหลืออะไร เหลืออะไร
เหลืออีก3รางวัล
เอาไปด้วยรอก่อน
รอก่อน
รอ
เดี๋ยวให้ คุณลูกค้าชมเซอร์เชลซี
อันนี้จบแมนยูแล้วรอเชลซีกับอาร์เซนอล
แล้วก็ พอบอลจบก็สิบนาทีแจกอีกหนึ่งกลมกับเสื้ออาร์เซนอล
โอเค
ตัวจริงคนนี้แม่
เชล ตัวจริงพอใจแค่ไหน
พอใจมากเพราะว่าโคพาเมอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ได้ลง ได้ลงจ้า
โอเค
แต่ถามว่าทำไมได้
หวังโคพาเมอร์ถึงเจ็บ
มันอยู่ไหนเจ็บไงมันยังไม่
ข่าวร่วง
เอา
อ๋อ
ตอนแรกโดนเจ็บเพราะใครล่ะเกียร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเช็คผ่านความฟิตก็สามารถ
รวม
เออ
ลงตัวจริงได้แต่ว่าทางอาร์เซนอลโอเดกก็ได้ลงเหมือนกัน
โอเค
อ๋อได้ลงไหม
โอกาสมาด้วย
ไม่ได้ดูตัวจริงแล้วใช่ไหม
ได้ค่ะเช็คตัวจริงแล้วคร่าวๆนะคะก็ถือว่าวันนี้จัดเต็มทั้งคู่
เอาโอกาสได้ลงนะฮะ
เออ
สำหรับเชลซีก็เป็นชุด A
อ่า
แล้วถ้าเชลซีชนะหวังขนาดไหน
เออ
ชนะ
หนูคิดว่าชนะอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ถ้าสองชนะอยู่แล้วแล้วหวังแบบลุ้นแชมป์ได้ไหม
เออ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะขอ
แต่อาร์เซนอลถ้าชนะก็หวังลุ้นแชมป์ได้ไง
ก็ถ้าเชลซีชนะ
เชียร์เขาหน่อยดิ
เออได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ให้อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลได้แชมป์อ่ะเลือกใคร
เออ
ขออนุญาตเลือกลิเวอร์พูลค่ะ
ไม่ชอบลอนดอนไม่ยอมลอนดอนต้องเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียว
เออชอบเลย
หนูเป็นศัตรูกับเขาไงเฮีย
เออศัตรูโดยตรง
คือถ้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นสเปอร์จะเป็นฟูแล่มอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลย
ไม่ได้
อ๋อ
ลอนดอนต้อง is blue
แต่ถ้าเป็นพวกลิเวอร์พูลแมนซีอะไรพอได้อยู่
ก็โอเคเป็นแมนยูก็ยังได้เลยค่ะ
เออ
คือยังไงก็ได้ไม่ให้อาร์เซนอล
ไม่ใช่อาร์เซนอล
โอเคนี่เขาชัดเจนเขาเลือกสีบลูชัดเจนใช่
ค่ะ หรืออิปสวิชจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
นักบอลที่ชอบที่สุดของเชลซีตลอดกาลอันดับหนึ่ง
JP จอห์นเคอร์รี่
จอห์นเทอร์รี่ แล้วคุณมีโอกาสได้แบบ inbox หรือว่าอวยพรวันเกิดจอห์นเทอร์รี่ไหม
ผมว่าเกมนั้น
ทำไมคุณต้องเขินนะคุณก็พูดไปสิคุณก็เปิดเผยคุณก็เล่าให้ฟังได้
ฮะ
กับจอห์นเทอร์รี่คุณมีแบบคอมเมนต์ใน IG กันไหม
บ้า
อ๋อ
ไม่คือจอห์นเทอร์รี่อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
เขารู้จักเชอรี่
ใช่
นะฮะเขารู้ว่าเชอรี่เนี่ยเป็น
แฟนพันธุ์แท้
ดารา
เป็นแฟน
ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย
เป็นแฟนเป็น idol of Thailand อ่ะของเชลซีเป็น
อืม
the Thailand of Chelsea อ่ะ Chelsea of Thailand อ่ะเออกูเนี่ย
เออ เออ
Chelsea of Thailand
เป็นแฟนคลับตัวยง
และคุยกับเขาโดยตรงเลยเคยคุยโทรศัพท์ด้วย ใช่ไหมทำไมต้องเขินอ่ะ
เลอ เขิน
ทำไมเขินอ่ะ
เขินสงสัยมันเอาจริงเว้ย
หมายถึงเขา
เขา
อ๋อ ไม่ก็
จอห์นเทอร์รี่หำใหญ่
ยัง
ไม่แอบนอกรอบมาแล้วเหรอ
ยัง
ยังโอเค
ผมไม่รู้จะห้ามใครเลย
คือถ้า พิจารณาแบบได้รู้จริงๆแล้วเนี่ยหนูจะบอกเฮียคนแรก
ว่า
หมายถึงว่าได้พิสูจน์แล้ว
โอเค อ๋อถ้าเกิดได้สัมผัสแล้ว
อ่า
จะมาเล่าให้ฟัง
ใช่
โอเค
เดี๋ยว น้องแมวไปผูกคอที่ไหน
อ่ะ จบเกมแล้วนะครับ แมนยูกับ เลสเตอร์นะครับ เราขึ้นมาอยู่รถไฟฟ้าแล้ว รอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน ที่ร้านเขาก็ยังมีถ่าย คู่เชลซีอาร์เซนอลอยู่นะ ก็ยังมีคนดูอยู่หลอมแหลมนิดนึงคล้ายๆว่าหลอมแหลม โอเคครับถ้าใครจะมาร้านพิวล่านะครับ ติดตามเพจพี่บอบูได้นะครับหรือว่ามากินมาดูบอลวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ถ้าเกิดมีแมตช์ใหญ่ๆหรือแมตช์ที่แมนยูแข่งเนี่ยน่าจะมี จัด บอลตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปบนมุม สูงแล้วกันไปแล้วรถไฟฟ้ามาแล้ว ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรจะมา อัปเดตกันนะคะบ๊ายบาย